สวัสดีค่ะ วันนี้มาสอนเรื่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกค่ะ กอไก่ ขอไข่ คอควาย ฆอระฆัง ตอเต่า ถอถุง ฐอฐาน ฒอผู้เฒ่า ธนมณโฑ ตอปะตัด สอเสือ ศอศาลา ษอฤๅษี ซอโซ่ พอพาน ปอปลา ผอผึ้ง ภอสำเภา หอหีบ ฮอนกฮูก บอใบไม้ รอเรือ วอแหวน ดอเด็ก ดอชฎา ฟอฟัน ฝอฝา ลอลิง ลอจุฬา จอจาน ยอยักษ์ ยอหญิง มอม้า นอหนู ณอเณร งองู ทอทหาร ธอธง ฉอฉิ่ง ชอช้าง ฌอกระเชอ ออ่าง ต่อไปนะคะ จะสอนเรื่องสระค่ะ สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระโอ สระไอไม้มลาย สระไอไม้ม้วน
สระอำ ไม้ไต่คู้ สระอะ สระอา สระอุ สระอู สระเอ สระแอ ไม้ทัณฑฆาต ฤ ไม้หันอากาศ พยางค์น้อย ไม้ยมก ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา
ขอบคุณค่ะ